ครับวันนี้ซ้อมวังมะนาว มาแล้วครับโผล่มาแล้วครับ สี่เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด ครับใช้เวลาบินเท่าเดิมห้าสิบสาม ห้าสิบสามนาที ครับชุดที่สองไล่มาติดติด ลอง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  ครับ ลงมาแล้วครับ ซ้อมวังมะนาวเดี๋ยวจะต้องซ้อมสามวันติด ครับ แล้วก็เช้าพฤหัสหัวหิน ขึ้นแข่งกันเลย นะครับ น้องจิ๋วกระโดดมาตัว น้องจิ๋วนี่ น่าเป็นห่วงหน่อย ทำไงได้ต้องสู้ กระดูกยังอ่อน ครับวันนี้ก็วันที่สิบสาม วันจันทร์ที่สิบสามมิถุนายน ซ้อมสามวันติด วังมะนาว จันทร์อังคารพุธพฤหัสหัวหิน ศุกร์นอนพัก อาบน้ำ แต่งตัวรอขึ้นชก จะสามสอง นกเป็นหนึ่งตกฝูงหน่อย ครบครับ ตรวจสอบแล้วครบ เกเรอยู่ข้างนอกอีกตัวนึง